สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ วันนี้ madam Noi สีจะพามาทำก้อยปลาดุกย่างสุกนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะนำเนื้อปลาดุกที่ แกะแล้วตัวหนึ่งค่ะ ย่างสุก ลงในกะละมังนะคะ ตามด้วย อย่างนี้นะคะอย่างนี้นะคะ ตามด้วย อะไรล่ะทีนี้ ตามด้วยพริกป่น โอ้ย ข้าวคั่ว ชูรสใส่ครึ่งช้อนชาค่ะ โอ้น้ำปลาช้อนชาหนึ่ง อุ้ยอย่าเค็มเด้อ น้ำปลาร้า น้ำมะนาว มะนาวนี่ลูกนึงนะคะถ้าชอบเปรี้ยวก็เติม ได้อีกตาม รสชอบตามชอบใจเลยค่ะ แล้วก็คนนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ นี่เป็นก้อยปลาดุกย่างสุกนะคะ เพราะว่าปลาดุกเป็นปลาที่ทานดิบไม่ได้ค่ะ เราก็กินสุกได้อย่างเดียวค่ะทีนี้ ปลาดุกเลี้ยงที่นำเข้าจากเวียดนามมันจะเวลาเราต้มมันจะมีกลิ่นแรงค่ะกลิ่นฉุนกลิ่นคาว วิธีที่ madam Noi สีลองทำอร่อยแล้วที่อร่อยที่สุดก็ นำมาย่างในเตาอบประมาณ 45 นาทีค่ะ กลับไปมานะคะ แล้วก็ อะไรเอ่ยต่อไปดูถ้าจะไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ก็เติมไปอีกได้นิดนึงเพิ่มได้นะคะ ขออภัยด้วยนะคะถ้าทำไม่ถูกผิดประการใดหอมแดงตามลงไปค่ะ หอมแขกค่ะโอ้ย แน่นเลยนี่ หอมแขกนะคะหอมแขกก็ อร่อยเหมือนกันค่ะ หน้าตาจะออกมาอย่างนี้ค่ะ ก้อยปลาดุกตัวหนึ่งได้เยอะเลย ได้เยอะเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะคะ ทุกคนอุ้ยหอมมากค่ะหอมมากหอมจริงๆค่ะ แล้วก็ ขั้นตอนไม่ต้องยุ่งยากเพราะว่า เราเตรียม เครื่องปรุงไว้หมดแล้วนะคะ ก็ สะระแหน่ เพิ่มลงไปค่ะ สะระแหน่งามๆใส่พอประมาณนะคะถ้า ไม่พอยังไงก็ค่อยใส่เพิ่มนะคะ อีกต้นหนึ่งค่ะอีกต้นหนึ่ง เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวนะคะ หนังมันไม่ต้องทิ้งก็ได้นะคะ madam Noi สีเสียดายค่ะ มันกรอบมากค่ะ อร่อยมากค่ะพี่น้อง เปรี้ยว เปรี้ยวพอดีพอดีค่ะ ความเผ็ดความเค็ม ความนัวพอดี หอมมาก หอมจริงๆค่ะ เรามาดูกันค่ะ เสร็จแล้วนะคะ อุ้ย ดูค่ะดูค่ะน่าทานมาก แล้วก็ ใส่ ผักชีหอมลง ไม่ต้องเยอะนะคะ โอ้ อีกนิดนึงอีกนิดนึง โรยด้วยกระเทียมเม็ด ก้อยปลาก็จะตามด้วยโรยกระเทียมเม็ด พริกขี้หนูสวนนะคะ ขอบอกว่า ทานกับข้าวจะทานกับคู่กับข้าวสวยหรือว่าข้าวเหนียวก็ได้เลยค่ะ เสร็จแล้วจ้า เสร็จแล้วจ้า โอ้ย อย่าล้มเด้อกล้องค่อย ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เรามาทานกันไปเลยค่ะ มาทานกันเลยนะคะ ขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชม